สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์สักหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็เปิดมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ เข้าไปก็ บวกอยู่ประมาณ100กว่าเหรียญ เข้ามาตั้งแต่เที่ยงแล้วก็นอนนะครับ นอนตื่นขึ้นมาก็ เมื่อกี้ก็เข้าไปได้อีกหนึ่งออเดอร์ ก็บวกอยู่ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ออเดอร์อีกออเดอร์เดียวนะครับ ออเดอร์เดียว น่าจะเจอเลยนะครับ จะรอเข้าออเดอร์ sell เดี๋ยว จะรอเข้าออเดอร์ sell จะรอที่แนวนะครับ เพราะว่ากราฟมันทะลุแนวรับลงมาแล้วแท่งนี้ขึ้นไปทดสอบแนวรับไม่สามารถผ่านได้ นะครับ ไม่สามารถผ่านได้มันเป็นการพักตัวนะ เหมือนการพักตัวแต่ว่า กราฟเปิดแท่งใหม่มามันไม่ยอมขึ้นไป ทดสอบนะครับ โอ้เพิ่งจะขึ้นไปนี่นะฮะ ขึ้นไปทีหลังนะครับ พี่ไอจะเข้าออเดอร์ sell นะ ขึ้นไปไม่ทันเวลาก็ ปล่อยไปนะครับ ช่างมัน แท่งนี้ขึ้นไปทดสอบแนวไม่สามารถทะลุกลับขึ้นไปได้ ไม่สามารถทะลุกลับขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ จะรอเข้าออเดอร์ sell มันไม่ยอมขึ้นไปทดสอบ มันขึ้นไปทีหลังนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ โอ้ย ไม่กล้ากด ไม่กล้ากดนะครับ ออเดอร์นี้มันใกล้แนวรับนะครับ เสียวแนวนี้นะฮะ กำลังสองจิตสองใจถ้าขึ้นไปไกลกว่านี้นะครับ จะเข้าอยู่ นี่นะครับ ใกล้แนวรับนะน้อง เทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็กราฟ กลับตัวลงมาจนสามารถทะลุแนวรับได้นะครับ โอ้ นี่ มันใกล้แนวรับอีกแนวหนึ่ง นี่ทะลุแนวนี้ลงมานะ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบเนาะ ไม่สามารถข้ามไปได้ อยากจะเข้าที่แนวนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่วิ่ง แต่ มานะครับตัดสินใจแล้วนะครับ โดนขึ้นไปทดสอบ3รอบนะครับ3รอบนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ขึ้นไปอีกนะครับแต่ reject แรงจะเข้าออเดอร์เป็นออเดอร์สุดท้ายนะครับก็กดเข้าออเดอร์ไปละ ดูซิ จะสวนขึ้นไปได้ไหมนะมันโดน3รอบแล้วนะ แต่เห็นมัน reject แรงนะครับ กำลังชั่งใจอยู่ว่า ไหวกับไม่ไหวนะครับ reject แรงก็เลยปล่อยนะครับกดไปเลย เป็นยังไง อุ้ยหวาดเสียว โอเคนะครับสวยๆ นะครับปิด job เลยแบบนี้ นะครับปิด job เลยก็บวกมา โอเคนะครับ200กว่าเหรียญเนาะโอเค ลากันที่1ออเดอร์นี้นะครับสวัสดีครับน้องครับ